ครับสวัสดีครับเจอกันอีกครั้งนะครับกับช่องบ่าวเข้มระนอง เป็นตอนที่5แล้วนะครับ เกี่ยวกับเรื่องกุ้งฝอยนะครับ ตอนนี้ผมจะมาให้ดูเกี่ยวกับการลอกคราบของกุ้งฝอยนะครับ กุ้งฝอยชุดนี้ผมตักมาแล้วก็เลี้ยง ในตู้ปลานะครับ ซึ่งมีองค์ประกอบที่ว่ามันไม่เป็นธรรมชาติคือ เป็นตู้แก้วเป็นน้ำเป็นที่หลบแล้วก็มีสาหร่ายนะครับ ซึ่งในทางธรรมชาติเนี่ยมันก็จะต้องมีดินมีหินมีเขาเรียกว่าพืชน้ำอะไรพวกนี้อยู่นะครับ เขาเป็นกุ้งธรรมชาติที่จะต้องมาปรับตัวเข้ากับสถานที่ใหม่ นะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ เขาก็สามารถที่จะลอกคราบอะไรได้เรียบร้อยแล้ว สังเกตนะครับก็คือผมจะให้เป็นอาหารสดนะครับ เป็นพวกหนอนแดงอยู่ตอนนี้ จะให้มื้อเดียวนะครับ ก็คือผมจะให้ช่วงกลางคืน เพราะว่า กลางคืนเนี่ยกุ้งเขาจะออกหากินนะครับ โดยนิสัยของกุ้งเนี่ยก็คือกลางคืนเขาจะว่องไวมากนะครับ นี่นะครับ เขาก็จะออกหากินแล้วก็ จะเป็นประมาณนี้ครับ เนี่ยก็คือเราจะต้องมีที่หลบที่อะไรให้เขาให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าการที่ว่ากุ้งเมื่อลอกคราบแล้วตัวของเขาจะอ่อนแอมากนะครับ ถ้าเขาไม่มีที่หลบเนี่ยรับรองได้ว่ากุ้งตัวนั้นก็จะต้องโดน เพื่อนของเขากินอย่างแน่นอนนะครับ เป็นวันที่ประมาณวันที่7วันที่8แล้วนะครับ ตอนนี้ที่ว่ากุ้งเริ่มปรับตัวได้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีความเคลื่อนไหวอะไรยังไงก็ผมก็จะมาอัพคลิปไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนถ้าเพื่อนๆคนไหนมีคำถามหรือว่าอยากรู้อะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับเนี่ยก็ฝากกด Subscribe ช่องของผมด้วยนะครับ ยังมีงานการเกษตรอีกมากมายที่ว่าเดี๋ยวผมจะลงไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงไอ้กุ้งนี้ผมก็จะอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวครั้งต่อไปผมก็จะอัพ จะลงเกี่ยวกับเรื่องการ แยกแม่กุ้งนะครับ ว่าเราจะแยกยังไงนะครับ นี่นะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ขอบคุณมากครับ